ผมเนี่ยนะครับ ก็เป็นประเด็นของกลุ่มพลังมวลชน ที่ไปแยกตัวกันออกมา ถ้าเราจำได้เนี่ยนะครับสอรส ไปเจรจาพูดคุยเปิดอกคุยกับกปท ให้ถอยทัพออกไป จากข้างทำเนียบบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ แล้วก็ตกลงกับสอรสในวันนั้น ว่าส่วนหนึ่งจะกลับภูมิลำเนาส่วนหนึ่งจะไปที่สวนลุม แต่ว่าเมื่อตกลงกันเสร็จกลับไปเกิดกลุ่มใหม่ขึ้นมาคือคปท ชื่อว่าเครือข่ายนักศึกษาและประชาชนปฏิรูปประเทศไทย สิ่งที่เกิดขึ้นเห็นชัดครับว่านี่เป็นตัวอย่างชัดเจนของคนซึ่ง ไม่เคารพสัญญาสุภาพบุรุษ ไม่ยึดมั่นในข้อตกลงสุภาพบุรุษตกลงกับสอรสว่าจะกลับบางส่วนกลับภูมิลำเนาบางส่วนไปสวนลุมแต่แยกตัวออกมา เห็นชัดครับว่านี่เป็นม็อบที่ไร้สัจจะ แล้วก็ไร้แกนนำ ไร้ซึ่งการนำด้วย ส่วนจะชื่อกปทคปทนั้นไม่เป็นปัญหาแล้วครับเพราะจะเปลี่ยนชื่อก็ล้วนแต่เป็นคนหน้าเดิม เหมือนไปสร้างละครใหม่ครับแต่ว่านักแสดงนายทุนผู้กำกับยังล้วนเป็นกลุ่มเดิม และความพยายามที่จะไปปิดแยกอุรุพงษ์นั้นถือเป็นความพยายามที่จะไปชุมนุมกินแดงขยายพื้นที่การชุมนุม ซึ่งขอเรียนนะครับว่า แม้จะย้ายมาอยู่แยกอุรุพงษ์แต่ท่านจะไม่ได้รับการสนับสนุนหรือการตอบรับเข้าร่วมจากประชาชนในกลุ่มอื่นๆเพราะอะไรครับเพราะการชุมนุมของท่านนั้นมันไม่มีเหตุผลรองรับไม่มีโจทย์ร่วม และทุกฝ่ายวันนี้อยากให้รัฐบาลเดินหน้าบริหารราชการแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ส่วนกรณีที่เกิดระเบิดเพลิงที่เกิดขึ้นเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากสามกลุ่มด้วยกัน หนึ่ง เป็นระเบิดเพลิงที่ทำกันเอง โยนกันเองหวังสร้างสถานการณ์ สองเป็นระเบิดเพลิงที่เกิดจากมือที่สามเท้าที่สี่เข้ามาหวังปั่นป่วนสร้างสถานการณ์ สามเป็นระเบิดเพลิงที่มาจากกลุ่มผู้ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากการปิดแยกอุรุพงษ์ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นไม่ต้องปิดแล้วครับปกติการจราจรก็แออัดคับคั่งอยู่แล้ว และเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญพื้นที่หนึ่งของกรุงเทพเพราะฉะนั้นการไปปิดดังกล่าวก็อาจจะได้รับผลกระทบ ส่วนกรณีที่บอกว่ากลุ่มคปทนั้นเป็นนักเรียนอาชีวะเป็นเด็กช่างกล อันนี้นอกจากสถานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยขออนุญาตใช้สถานะผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเราไปตรวจสอบก็พบนะครับว่า มีบางส่วน ที่เป็นนักเรียนอาชีวะจริง แต่บางส่วนที่ว่านั้นส่วนใหญ่ ล้วนเป็นผู้ที่ถูกตัดชื่อออก เป็นผู้ที่เรียนไม่จบถูกไล่ออกถูกเชิญออกแต่แน่นอนแล้วครับไม่ว่าจะถูกเชิญออกหรือไล่ออกการชุมนุมถ้าตราบใดที่เป็นการชุมนุมตามกรอบกฎหมายก็เป็นสิทธิ์ซึ่งสามารถกระทำได้ ก็อยากจะฝากเตือนนักเรียนอาชีวะที่อยู่ในระบบหรือนอกระบบก็ตามก่อนจะตัดสินใจมาร่วมชุมนุมกับคปท.หรือกลุ่มใดก็ตาม ผู้ปกครองควรชี้แนะผู้ปกครองควรดูแลอย่างใกล้ชิดคิดให้ดีครับว่าถ้ามาร่วมกับคปท.นั้นผลเสียคืออะไรผลดีคืออะไรมิเช่นนั้นสุ่มเสี่ยงสูงครับที่จะตกเป็นเหยื่อทางการเมืองแล้วระเบิดเพลิงก็ไม่แน่นะครับว่าจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่และสุดท้ายจะลุกลามบานปลายขยายผลไปอย่างไรสุดท้ายก็แนะนำนะครับว่าให้ใช้สติก่อนมาร่วมชุมนุมไม่ว่าจะกับกลุ่มใดก็ตามครับ